โอ้โห ดอกไม้สวยๆในธรรมชาติของเรา นี่เป็นดอกดาวกระจายฮะ แล้วก็ยังมีดอก ว่านสี่ทิศนะ ดอกไม้หลากหลายชนิดเลยในสวนเรา นี่ บานเช้าบานเย็น โอ้โห มีเยอะแยะ เนี่ย จิบกาแฟอย่างนี้มัน สุขใจจริงๆฮะ ลองดูฮะ ตื่นเช้ามาจิบกาแฟกันแบบนี้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ วันนี้ วันสงกรานต์นะก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ของไทยก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่นะทุกๆคนนะที่เข้ามาชม น้าเล็กกิตนัยชาแนลนะ ก็ ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะ เดินทางปลอดภัย กลับไปเยี่ยมบ้านนะก็ขอให้ทุกคน เจอแต่ความโชคดีมีชัยนะ คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วกันนะฮะ ส่วนตัวน้าเล็กเองก็ ไม่ได้ไปไหนนะ เฝ้า นะอยู่เฝ้าแฟลตอยู่เฝ้าโรงพยาบาล ก็สบายสบายนะไม่ได้ อะไรมากมาย เห็นคนอื่นเขาไปก็ยินดีด้วยเราอยู่ก็อยู่แบบสบายสบายไม่เครียด เนี่ยเช้ามาก็เนี่ยมีกาแฟสบายๆ ชมดอกไม้สวยๆในสวนเรา อยู่กับธรรมชาติก็อย่างนี้แหละ มีความสุขกับธรรมชาติ ใช้ชีวิตแบบสโลไลฟ์นะ ไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากมายฮะ ถ้าเราไม่ ดิ้นรนอะไรมากมายความสุขมันก็ไม่ไปไหนละ มันก็อยู่กับเรานี่แหละ แต่ถ้าเราขาดแคลนเกินไปนะ วิ่งหาเกินไป เดี๋ยวมันก็เป็นทุกข์นะ ถ้าเราพอใจในสิ่งตัวเองมีอย่างนี้เนี่ย มันก็ สบายใจแล้วก็มีความสุข เช้าเช้าวัน ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ วันสงกรานต์หรือว่าวันปีใหม่ไทยนะ น้าเล็กไม่ได้ไปไหนก็นี่แหละมาจิบกาแฟสบายๆอยู่ริมสวนเนี่ย ชมดอกไม้สวยๆในสวน ทำให้จิตใจเราผ่อนคลายฮะ บางครั้งคนเราก็คิดว่าตัวเอง อยากจะได้โน่นอยากจะได้นี่ พออยากจะได้เยอะก็กลายเป็นหนี้ซะงั้นนะฮะ แต่ถ้าเรา ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนะอยู่ชีวิตแบบ พอเพียงอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เรา สบายขึ้นนะ ไม่ต้องดิ้นรน แต่ไม่ใช่ให้หยุดทำงานนะนะก็ทำปกติเนี่ยเพียงแต่ว่า เราไม่ได้ต้องการอะไรที่มัน เกินเนื้อเกินตัวเกินไปนะ อะไรที่มันจำเป็นจริงๆมันก็ต้องใช้อันไหนที่ไม่จำเป็นก็อย่าไป ซื้อมันนะอย่าไปหามัน เที่ยวพักผ่อนก็ชั่วครั้งชั่วคราวนะ แต่ถ้าแบบเที่ยวทุกวันอย่างน้าเล็กเนี่ยเที่ยวสวนเนี่ย เนี่ย เราทำได้ทุกวัน แค่ก้าวขาลงจากแฟลตนะ ก็มา จิบกาแฟได้ชมธรรมชาติได้สวยๆ เหมือนไปเที่ยวรีสอร์ทเลย มันก็อยู่ที่มุมมองอยู่ที่การคิดแหละนะ ถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันทำให้เรามีความสุขทำให้เราสบายใจ แน่นอนละ มันก็ เป็นที่ว่าการคิดบวก positive thinking ถ้าตื่นเช้ามา เรามีความทุกข์นะ อากาศร้อนไม่สบายใจไม่ได้ไปไหนก็เครียดเนี่ย คิดโน่นคิดนี่ไป มันก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้น เราอยู่กับปัจจุบันอยู่อย่างมีความสุข มองสิ่งที่เป็น อยู่รอบข้างตัวเราเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีนะ เห็นไหม มันดีจริงๆนะ มองดอกไม้เนี่ย จะไม่ให้คิดบวกได้ยังไงฮะเนี่ย ขนาดดอกบานค่ำ หรือว่าดอกบานเย็นเนี่ย ตอนเช้ายังบานเลยอ่ะ เห็นไหมฮะ เป็นไม้ที่ปลูกง่ายมากเลย หวานหวานมันก็เกิด ขอให้มีน้ำ ปุ๋ยไม่ก็ต้องมากมายนะปุ๋ยธรรมชาตินี่แหละ แถมได้หลากสีด้วยเห็นไหม สีบานเย็นสีเหลือง สีส้มนะ สลับสีกัน มันสุดยอดเลย นี่แหละตื่นเช้ามามีดอกไม้หลากหลายให้ชมกัน เอื้องไม้นานะ ไม้ที่ปลูกง่ายนะ ไม่ต้องดูแลยาก แค่ตัดมาเสียบมาชำมันก็เกิดแล้ว นี่ ใครจะเชื่อว่า เอื้องไม้นาเนี่ย น้าเล็กปลูกเอง โดยการ ปักชำในน้ำ นะโซนนี้ประมาณสักสองสามต้น ที่เอามาชำลง ตอนนี้กลายเป็นดงใหญ่แล้วแล้วก็ขยายได้เยอะเลยนะปลูกได้หลายที่แล้ว เนี่ย แต่ก่อนเรามองว่าโอ้โหมัน ไม้ที่น่าจะราคาแพงเราจะไปหาซื้อมันก็หาซื้อไม่ได้ ไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหน เราจะจะเห็นตามรีสอร์ทตาม เซเว่นหรือว่าโอ้ยไม่ใช่ตาม ร้านกาแฟ นะ น้าเล็กเคยเห็นอยู่ที่ ร้านกาแฟของอเมซอน โอ้โหเห็นมันสวยก็เลยอยากจะได้ก็เลย ไปหามาชำนะ นี่แหละก็ตัดเอา ทั้งดอกนี่แหละ เนี่ยทั้งดอกเลย เอาก้านยาวประมาณสักฟุตหนึ่งเอาไปเสียบแจกัน มันงอก รากงอก หลังจากนั้นก็ พอรากแข็งแรงนะรากออกเป็นสีเหลืองๆแล้วก็เอาไปลงดิน หลังจากนั้นก็โหงอกกันเต็มเลย ในแต่ละ ต้นก็ งอก สามสี่ต้นสามสี่หน่อ แล้วก็ขยายอย่างรวดเร็วนี่แหละ ก็ได้เป็นดงแบบนี้นี่แหละเพียงแต่มันต้องใช้เวลาแค่นั้นเองการทำอะไรหลายอย่าง มันต้องใช้เวลา ไม่ใช่ว่าจะเอาปุ๊บปั๊บ นะ ถ้าอยากได้ปุ๊บปั๊บแบบนั้นก็ต้องเสียเงินซื้อ นะ เนี่ยน้าเล็กไม่ได้เสียเงินซื้อก็ปลูกแบบนี้ สบายสบาย น้าเล็กก็ไม่ปลูกเองก็เอามาให้เทพมิตรดูแลนะเทพมิตรก็โอ้โหเนี่ย ทั้งปลูกทั้งใส่ปุ๋ยทั้งรดน้ำ สวยงามอะนะ ดอกไม้เห็นไหมดูทางไหนมันก็สดชื่น นี่แหละความสุขของเราอยู่กับธรรมชาตินี่แหละ มองซ้ายมองขวานี่มีแต่ธรรมชาติสวยงามเลยนะ ดงกล้วยนะ มีทั้งกล้วยมะละกอเนี่ย นี่แหละ โชคดีที่พวกเราอยู่ใกล้น้ำ เห็นไหมมะละกอก็กำลังออกลูกสวยๆจริงๆ อ่ะครับผมสำหรับวันนี้นะจิบกาแฟไปด้วยนะก็ชมธรรมชาติโม้ไปเรื่อยเปื่อย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ